หน้าอกมันหย่อนคล้อยค่ะ เป็นเนื้อติดกระดูกไปเลย บางทีเวลาเราก้มอะไรเงี้ยมันก็จะแบบไม่อยู่กับตัวเราอะค่ะ มันเหมือนจะหลุดอะค่ะ ถ่ายรูปออกมาก็ไม่สวยเลยค่ะ
ไม่สวยเลยค่ะ
ต่างนะคะของเพื่อนที่เขาทำมาแล้ว10 กว่าปี ก็ยังมีรอย ก็ยังมองเห็นรอยอยู่ แต่ของพี่อะพี่มาเปิดดูแค่1 เดือนอะเป็นเส้นเหมือนรอยปากกาขีดเหมือนในรีวิวเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อมุกนะคะ ตอนนี้อายุ 35 ปีค่ะ เสริมหน้าอกครบ 1 เดือนแล้วค่ะ เสริม Mentor 400 ซีซีค่ะ เป็นคนที่แต่งตัวไม่ถึงกับเซ็กซี่ค่ะ แต่ก็ใส่เสื้อยืดรัดรูป แต่พอเราไม่มีนมใส่รัดรูปเข้าไปอย่างเงี้ย มันก็แบบมันแบนราบไปเลยอย่างเงี้ย หน้าอกมันหย่อนคล้อยค่ะ เป็นเนื้อติดกระดูกไปเลย
เนื้อติดกระดูกไปเลย
ส่งผลมากเลยค่ะ ใส่เสื้อผ้าไม่สวย ไม่มั่นใจ ถ้าเราจะใส่ชุดอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ไม่ได้เลย มันไม่มีหน้าอกให้เราโชว์เนาะ ใส่เสื้อในดันแล้วดันอีกก็ไม่ขึ้นนะคะ มองไม่เห็นแบบสัดส่วนของเรา บางทีเวลาเราก้มอะไรเงี้ย มันก็จะแบบไม่อยู่กับตัวเราอะค่ะ มันเหมือนจะหลุดอะค่ะ ถ่ายรูปออกมาก็ไม่สวยเลยค่ะ
ไม่สวยเลยค่ะ
เมื่อก่อนกลัวค่ะ กลัวเรื่องแผลไม่สวยบ้าง ได้ทรงที่ไม่ต้องการบ้าง ต้องมาเจ็บตัวซ้ำๆ แก้ซ้ำๆ เคยเห็นของเพื่อนนะคะ มันเป็นคีลอยด์นูนขึ้นมาค่ะ ไม่ธรรมชาติ มันมีแผลเป็นนะคะ การใช้ชีวิตต้องพักฟื้นนาน เขาบอกว่ามันเจ็บ เหมือนรถ10 ล้อทับเลยนะ
เหมือนรถสิบล้อทับเลยนะ
ศึกษาเป็นปีเลยค่ะ ตอนแรกน้องสะใภ้ค่ะ น้องสะใภ้ติดตามเพจพวกศัลยกรรมต่างๆนะคะ แล้วทีเนี้ยก็คุยกับน้องว่าพี่อยากจะทำนมอ่ะ แล้วทีนี้น้องก็บอกว่ามีคิวคลินิก มีรีวิวเยอะมาก ให้พี่ลองเข้าดูก่อน ก่อนจะเข้าไปทำนะ เขามีรีวิวทุกวันเลย ก็เข้ามาดูในคิวคลินิก แล้วก็ดูรีวิว ดูแผลดูทรง พี่ตัดสินใจเลย นอนดูอยู่แค่3 วัน แล้วพี่ก็เลือกคลินิกนี้เลย โทรเข้ามานัดทางคลินิก แล้วก็พี่ก็เข้ามาเลย รีวิวที่นี่ต่างจากที่อื่น ที่อื่นไม่ค่อยมีวิดีโอให้ดูแบบสดๆในการผ่าตัด ในการยัดถุงนม ในการให้ดูแผล ที่อื่นเหมือนปิดตาเราเนาะ เข้าไปทำเราไม่รู้ว่าเราจะออกมายังไงค่ะ แต่อันนี้คือเขามีรีวิวให้เราดูหลายคนแล้วเข้าไปดูรีวิวของเขาอะค่ะ แล้วก็ทำให้เรามั่นใจมากขึ้น ก็เลยตัดสินใจที่อยากจะเสริมนมค่ะ ของเพื่อนที่เขาทำมาแล้ว10 กว่าปีใช่ไหมคะ ก็ยังมีรอย ก็ยังมองเห็นรอยอยู่ แต่ของพี่อ่ะ พี่มาเปิดดูแค่1 เดือนอ่ะ ก็มันเป็นเส้นเรียบ เป็นเส้นเหมือนรอยปากกาขีดเหมือนที่รีวิวเลย เหมือนในรีวิวเลยค่ะ ชอบมากเลยค่ะ ชอบที่ทรงของนมก็คือธรรมชาติ แผลก็เรียบเนียนเลยค่ะ ใช้เวลาพักฟื้นแค่อาทิตย์หนึ่งอะค่ะ อาทิตย์หนึ่งพี่ก็สามารถแบบขับรถได้ด้วย คุณหมอดีมากเลยนะคะ แนะนำดีมาก คุณหมอพูดคุยให้เราเข้าใจง่ายๆ แล้วก็ทำมือเบามากๆ มือเบาเหมือนตีนแมวเลยค่ะ ไม่ช้ำด้วยนะ ที่นี่ปลอดภัยเรื่องของการดมยาค่ะ เพราะใช้วิสัญญีแพทย์ ใช้เทคนิค Duopen ใช้เทคนิค Bloodless จิลคอลลาเจน ได้ตามที่เราต้องการค่ะ เปลี่ยนการใช้ชีวิตประจำวันหลักๆเลย ก็ใส่เสื้อผ้าสวยขึ้นนะคะ ก็สวย เพื่อนก็อยากมาแก้อยู่แต่ว่าเพื่อนอยู่ต่างประเทศนะคะเขาก็บอกว่าเดี๋ยวกลับมาเขาอยากมาแก้ ก็บอกว่ามาที่นี่เลยคิวคลินิกเลยว่างี้คิดไม่ผิดเลยค่ะ ที่มาเสริมที่นี่ค่ะ ถามว่าเจ็บไหมไม่เจ็บค่ะ แต่ว่ามันแค่มีเรื่องตึงๆ มันไม่ชินนะคะก็ไม่เห็นเหมือนที่เขาพูดกันเลยว่าเหมือนรถ10 ล้อทับ3 วันนะคะ3 วันเริ่มชิน พนักงานดีมากน่ารักทุกคนแนะนำดีติดตามผลดีทุกคนเลยค่ะ ตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาจนทุกวันนี้ก็เหมือนเดิมสำหรับใครที่มองหาที่เสริมหน้าอกอยู่ตอนนี้นะคะ มาที่คิวคลินิกได้เลยปลอดภัยค่ะ แล้วก็คุณหมอแนะนำดีมากๆค่ะ
แผลเสริมหน้าอกครบ 1 เดือนนะคะ เคสนี้โอ้โหสวยมาก เราใช้เทคนิคซิลคอลลาเจนไปด้วยเนาะป้องกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ให้แผลเนี่ยมันเกิดเป็นแผลปูดนูนคีรอยด์ค่ะทำให้แผลสวยแล้วก็หน้าอกดีด้วยนะ ใครที่อยากทำนะคะ บอกเลยว่ารีบจัดเลย
อยากได้นมสวยแล้วก็อยู่กับเราตลอดชีวิตเนี่ยต้องเลือกคุณหมอที่ดีแล้วก็ดูเทคนิคที่คุณหมอใช้ด้วย และที่คิวคลินิกเนี่ยใช้ Dual Plane Extra Soft เป็นการวางถุงนมใต้ชั้นกล้ามเนื้อจะทำให้นมของเราดูสวยเป็นธรรมชาติแล้วก็เข้าที่เร็ว1 เดือนสวยแบบนี้เลย